วันนี้มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะคือน้องบอกว่า น้องอยากขอคำแนะนำเกี่ยวกับสายฝอนะคะ น้องคุยกับฝรั่งคนหนึ่ง น้องอายุ 44 ปีทำงานนวดนะคะ มีแฟนฝรั่งคนแรกตอนนี้กำลังคิดว่าจะทำยังไงทำตัวอย่างไรนะคะ น้องกับแฟนเจอกันที่สมุยเมื่อเดือนมกราคมนะคะ แฟนเธออายุ 60 ปีเป็นคนออสเตรเลีย เขาจะออกอาหรับหน่อยๆ เพราะเขาไปเกิดที่เลบานอนนะคะ เขาจะมาสมุยทุกๆปีมาพักผ่อนนะคะ เป็นแบบนี้20 กว่าปีแล้ว เขาก็ไปไปมาๆเขาเป็นคนที่ไม่ชอบเที่ยวบาร์ไม่ชอบนวด ไม่ดื่มไม่สูบแต่จะ คือไม่สูบมากนะคะ แต่ว่าจะสูบ ชาเขียวผสมเข้าไปเล็กน้อยนะ วันแรกนะคะ น้องก็นั่งที่หน้าร้าน แฟนเดินมานะคะ ก็ถึงคิวน้องอีกคนนึง แต่ว่ามันไม่ใช่คิวของน้องนะน้องก็แต่ว่าน้องก็เรียกนะคะ เรียกลูกค้าเข้าร้านช่วยกันนะคะ แต่ว่าฝรั่งเขาเจาะจงที่จะให้น้องไปนวดให้ แกบอกว่า แกเห็นน้อง นั่งอยู่หน้าร้านแล้วก็บางทีก็เดินผ่านกันในเมืองนะคะ แกเลยสนใจ แกก็เลยตามมานะคะ หลังจากนวดเสร็จแล้ว แกก็ชวนไปทานข้าวนะคะ น้องก็ตอบตกลง จากนั้นก็แลกเบอร์แลกไลน์กัน ความสัมพันธ์วันแรกก็ดีนะคะ ไปทานข้าวแล้วก็นอนกับแก แกก็ให้เงินหนูตอนขากลับนะคะ แกบอกว่าเอาไว้ใช้ หนูคิดว่าแกคงไม่ทักมาอีก คือ ไปกับแขกแล้วก็จบนะคะ แต่น้องบอกว่าน้องไม่ได้ขายนะคะ คือเพิ่งออกไปกับฝรั่งคนนี้เป็นคนแรกเพราะว่าแกนิสัยดีด้วยความนิสัยดีด้วยนะคะ หลังจากนั้น2 อาทิตย์ แกก็มาหาอยู่เรื่อยๆนะมาหาที่ทำงาน แกก็ชวนมาที่ห้องแกในช่วงที่แกอยู่เมืองไทย เวลาน้องไปทำงาน แกก็รอที่ห้อง เวลาเลิกงานมาก็ไปเที่ยวไปกินไปอะไรด้วยกันนะคะแล้วบางวันถ้าแกอยากให้น้องเลิกไวแกก็จ่ายค่าเสียเวลาให้กับทางเจ้าของร้านเพื่อที่จะให้น้องเลิกไวแล้วก็ มาใช้ชีวิตอยู่กับแกนะคะ หลังจากที่แกกลับไปแล้ว น้องก็คิดว่าทุกอย่างมันน่าจะจบแล้วนะคะ แต่ว่าหลังจากที่แกกลับไปแกก็ส่งเงินมาให้ใช้ แกบอกว่าอีก5-6 เดือนถึงจะมาหา แต่สรุปแล้ว2 เดือนนะคะ2 เดือนเองแกก็บินมาหานะคะมาอยู่ด้วยกัน มาครั้งนี้แกให้พาไป ที่บ้านด้วยนะคะ เพราะว่าต้องการที่จะรู้จักกับครอบครัวของน้อง ก็ น้องมีลูกสาว2 คนนะคะ คนโตกับคนเล็ก แล้วก็แกก็จ่ายเงินค่าเรียนพิเศษให้ลูกๆของเธอด้วยนะคะ แต่ว่าน้องคือด้วยความกลัวด้วยความอะไรแบบนี้นะคะ มีแฟนฝรั่งคนแรก ก็จะกลัวก็จะคิดสารพัดว่าเขามีเมียอยู่ที่ประเทศเขาแล้วหรือยังเขาจะมีผู้หญิงอื่นไหมเพราะว่าเขาไม่ใช่มาไทยครั้งแรกเขาเที่ยวไปเที่ยวมาแบบนี้20 กว่าปีแล้วเขาจะไม่มีผู้หญิงไทยด้วยเหรอนะคะแต่เขาบอกแต่ว่าเขาไม่มีผู้หญิงเขาไม่เคยมีเมียเขาไม่เคยแต่งงาน ขอแค่น้องอยู่กับเขาซื่อสัตย์กับเขาไม่ไปมีผู้ชายคนอื่นไม่หักหลังเขาแค่นั้นเองนะคะแล้วก็เขามีความต้องการที่จะแต่งงานกับน้องด้วยนะ ก็เลยนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังเพราะแก้วอยากจะบอกสาวๆหลายๆคนนะคะว่าการที่เราคบหากับฝรั่งคนหนึ่งนะคะ เราอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากเราอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้หรือเราอย่าเพิ่งไปมโนอะไรเยอะแยะมากมายนะคะคือถ้าเขาดีกับเราณเวลาเนี้ย ทำแค่วันเนี้ยวันต่อวันให้ดีที่สุดนะคะ เขาให้เงินเราไม่ใช่ว่าฝรั่งทุกคนที่นอนกับเราแล้วเขาจะให้เงินเรานะคะสาวอันนี้คุณต้องรู้ไว้นะคะการที่ฝรั่งให้เงินเราแสดงว่าเขา เข้าใจแล้วเขารักเราเขาต้องการที่จะช่วยเหลือ support เรา นะคะ น้องบอกว่าแฟนของน้องเนี่ยเขาไม่เคยให้เงินผู้หญิงคนไหนเขาก็บอกเองว่าที่เขาไม่ชอบผู้หญิงไทยหลายคนนะเพราะว่าผู้หญิงไทยชอบขอเงินหลังจากที่คบหากันแล้วก็ชอบขอเงินขอค่านั่นค่านี่ค่านู่นค่านี่ตลอดเวลาซึ่งเขาเลยไม่อยากมีเป็นตัวเป็นตนแต่ว่าพอเขามาเจอน้องเขารักเขาสงสาร นะแล้วเขาถูกชะตาด้วยเขาก็เลยเลือกน้องนะมีแผนว่าจะแต่งงานกันด้วย น้องแต่ว่าน้องก็ยังคงเก็บความกังวลนี้ก็เลยป้าแกก็เลยแนะนำไปนะคะว่า คือถ้าแกมีผู้หญิงอีกนะคะคนอื่น มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เขาจะ จ่ายเงินค่าเลี้ยงดูน้อง support น้องแล้วยังจะไป support ผู้หญิงคนอื่นเพราะว่าแกก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายนะ อีกอย่างหนึ่ง ฝรั่งนะคะเขาก็จะคบเป็นคนๆไปฝรั่งที่ดีนะคะเขาจะคบเป็นคนเป็นคนเป็นคนไป แต่ฝรั่งเร็วๆก็รักเธอเลือกนะคะมาแล้วก็ไม่ค่อยให้เงินไม่ค่อยให้อะไรมากมายคือกูมากินมาเที่ยวมามีผู้หญิงนอนด้วยฟรีๆนะคะจะไม่พูดถึงอนาคตไม่มีหรอกไม่มีหรอกที่จะมาพูดเรื่องการแต่งงานแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ อย่าเพิ่งไปคิดเยอะนะคะเขาดีกับเราในวันนี้เราก็ดีตอบเขาในวันนั้นแค่นั้นเองแค่ทำตามสัญญาที่เขาขอนะคะเขาไม่ได้ขออะไรเยอะแยะมากมายเขาขอแค่ว่าขอให้ซื่อสัตย์กับเขาขอให้มีเขาคนเดียวขออย่า ไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่นลับหลังเขาเวลาเขาไม่ได้อยู่ในเมืองไทยเวลาเขากลับไปประเทศเขาแค่นั้นเองนะคะมันเป็นเรื่องง่ายๆที่ ใครๆเขาก็ทำกันนะคะในความสัมพันธ์ ที่มีผู้หญิงผู้ชายในความสัมพันธ์ใน feel แฟนนะคะไม่มีการนอกใจไม่มีการ ไปทำเหมือนชาวไทยบางคนนะคะอันนี้ป้าแก้วเน้นย้ำคือฝรั่งส่งเงินให้ใช้พอฝรั่งกลับประเทศกูก็ไปเอาฝรั่งคนอื่นหรือว่ากูก็ไปเอาผัวไทยอะไรแบบเนี้ยนะคะแค่เราก็ไม่ทำก็แค่นั้นเองนะคะคนดีๆที่ไหนเขาไปทำกันอย่างนั้นนะ